ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานการเรียนรู้ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางปลาม้า ห้องสมุดประชาชน หมายถึง ห้องสมุดที่ใช้บริการสำหรับประชาชน ทุกเพศ ทุกวัย ไม่จำกัดอายุ มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อเป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารของชุมชน 2. เพื่อเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ของชุมชน 3. เพื่อเป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมของชุมชน 4. เพื่อพัฒนาเครือข่ายการเรียนรู้ในชุมชน ลักษณะและจัดกิจกรรมของห้องสมุด ปัจจุบันห้องสมุดประชาชนอำเภอบางปลาม้า ได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่ต่างๆ ทั้ง 14 ตำบล และบรรณารักษ์ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านทั้งภายในและนอกห้องสมุด ซึ่งก็จะมีการลงพื้นที่ตามบ้านหนังสือชุมชน กศน.ตำบล และตลาดนัดในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งกิจกรรมที่นำไปจัดในแต่ละครั้งจะมีความหลากหลายแตกต่างกัน เช่น กิจกรรมประเภทประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ ก็จะมีกิจกรรมทำดอกไม้จากถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม กิจกรรมทำได้ให้เลย เช่น กิจกรรมทำสายคล้องแมส กิจกรรมกิ๊บติดผมง่ายๆสไตล์ฉัน กิจกรรมทำพวงกุญแจ DIY สไตล์น้องบัน กิจกรรมทำดอกไม้จากลวดกำมะหยี่ และอื่นๆอีกมากมาย กิจกรรมแกร็บบุ๊คส่งหนังสือให้ถึงบ้านต้านโควิด ร่วมกับครูกศน.ทั้ง 14 ตำบล กิจกรรมนี้จะให้บริการกับผู้ใช้บริการที่ไม่สามารถเดินทางมาใช้บริการเองที่ห้องสมุดประชาชนได้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ ที่บรรณารักษ์ร่วมกับสำนักงานกศน.จังหวัดสุพรรณบุรี นำรถโมบายส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ลงสู่ชุมชน เพื่อเพิ่มความหลากหลายของกิจกรรม และยังเป็นการกระตุ้นการรักการอ่านของคนในชุมชนได้อีกด้วย กิจกรรมต่างๆของห้องสมุด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้แก่นักศึกษาและประชาชนทั่วไป กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในวันสำคัญประจำเดือน เช่น วันลอยกระทง กิจกรรมประจำเดือน วันที่ 2 เมษายน รักการอ่าน กิจกรรมแกร็บบุ๊คส่งหนังสือถึงบ้านต้านโควิด กิจกรรมทำเองได้บายน้องบัน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านชาวตลาด ประโยชน์ของห้องสมุด 1 เป็นสถานที่ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม 2 เป็นสถานที่ที่ผู้ใช้บริการจะเลือกหนังสือที่อ่านได้ตามความเหมาะสม 3 ช่วยให้ผู้ใช้บริการเป็นคนทันสมัยอยู่ตลอดเวลา 4 ช่วยให้ผู้ใช้บริการรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 5 ช่วยให้ผู้ใช้บริการมีนิสัยรักการอ่าน 6 ฝึกให้ผู้ใช้บริการรู้จักรับผิดชอบในสาธารณสมบัติ